ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นอาจารย์นะครับ
อาจารย์ครับ
อาจารย์สอนที่วิทยาลัยเกษตรนะครับ ครับผม วันนี้พาเจ้านี่เป็นรุ่นไหนนะครับ
อ่ารุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ ครับ ฟันแท้หนึ่งคู่อันนี้รอเข้าประกวดอยู่นะครับ
รอเข้าประกวดครับ
ครับผม แล้วรับผสมจริงด้วยไหมเนี่ยอาจารย์
อ่าอันนี้ตอนนี้เราผสมควายในวิไลก่อนแม่พันธุ์ที่เรามีนะเพื่อใช่ฮะดูผลผลิตเขาก่อนว่าตอบสนองหรือว่าให้ผลดีแค่ไหน
ในในวิไล ครับ
เราก็จะต่อยอดให้เกษตรกรต่อไปแน่นอนครับ
อืม ครับถ้าถ้าผู้สนใจทั่วไปก็เข้าไปดูได้ใช่ไหม
ครับ เข้าไปดูได้ครับ
เข้าไปดูได้อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
อ่าครูฟิล์มครับ
ครูฟิล์มนะครับ
ครูฟิล์มครับ
ครับผม
แผนกวิชาสัตวศาสตร์ครับ
อืมครับผมมีอะไรประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทางวิทยาลัยไหมครับ
ครับก็ตอนนี้วิไลนะครับเป็นวิไลเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีนะครับก็กำลังเปิดรับสมัครนักเรียนที่สนใจทางด้านการเกษตรนะครับเข้ามาศึกษากับเรา คือที่สำคัญคือเรียนวิไลเกษตรเนี่ยนะครับเรียนฟรีอยู่ประจำทำโครงการมีรายได้นะครับอย่างนักเรียนที่มาอยู่เนี่ยนะครับก็คือนักเรียนที่เกิดจากผลผลิตของเรานะครับเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง นะครับอยากให้
ครับ
บุตรหลานหรือว่าผู้สนใจเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับอยากทำเกษตรเนี่ยมาลองศึกษาในวิไลเกษตรดู
ครับแล้วจะเริ่มต้นเรียนนี่คือจบมสามใช่ไหม
ใช่ครับถ้าจบมสามคือไปเรียนได้วุฒิปวช หรือเหมือนมสี่ ห้า หกนี่แหละครับแต่เป็นปวชเกษตรศาสตร์แล้วก็ถ้าจบมหกมาก็เรียนวุฒิปวสซึ่งมีสัตวศาสตร์มีพืชศาสตร์ครับ
ครับ ครับแล้วผมสอบถามนิดนึงกรณีถ้าเด็กที่ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เรียนมัธยมเรียนการศึกษานอกโรงเรียน
ครับ เรียนกศนก็ได้ครับ
กศนก็เรียนต่อได้
ครับ ใช่ครับ
อืมก็เรียนเทียบเป็นเหมือนมหกอะไรเงี้ยนะ
เรา อ่า ใช่ครับเป็นวุฒิมหกหรือว่าผู้ที่สนใจที่เป็นอ่าคนโตครับที่อยากจะเรียนแบบอยากมีการศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรเราก็มีโครงการอสวช
อืม
ก็คือเรียนอยู่ที่บ้านครับครูไปหาถึงบ้าน
อ๋อ
ครับ
เรียนที่บ้านก็ได้
ใช่ครับเป็นวุฒิปวช
รู้ปวช
ครับเอาวุฒิมสามมาสมัครครับถ้าสนใจก็ลองรวมกลุ่มกันแล้วก็ติดต่อมาได้เลยครับ
อืม อย่าง อย่างสมมุติยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยจบช่าง
ครับ ครับ
จบปวชปวส
ครับ
ถ้าจะเรียนหลักสูตรวิชาพวกนี้เพิ่มเติมในกรณีเรียนที่บ้านเนี่ย
อ่า ครับ
เราไม่จำเป็นต้องเรียนเทียบเทียบเป็นบางวิชาได้ไหมเนี่ย
เรียนที่ อืมก็ถ้าในวิชาที่เหมือนกันก็เทียบกันได้
เทียบได้เนาะ
ครับใช่
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งแนวทางใช่
อีกช่องทางเนาะเผื่อเผื่อบางคน เนาะอย่างผมเนี่ย
ครับ
คือเรียนจบโยธา
ครับ
แต่ทุกวันนี้ประกอบ ด้านการเกษตร
ครับ
ก็อยากหาความรู้ด้านการเกษตรเนาะ
อืมครับ
ครับผม
ได้เลยครับเรายินดี
บางทีแนว แนวเส้นทางชีวิตแต่ละคน เรียนจบมาอย่างทำงานไปอีกอย่างก็มีเนาะ
ครับใช่ใช่ครับ
ครับผมก็อันนี้ก็อีกช่องทางหนึ่งที่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับ
ที่จะหาความรู้กัน
ครับที่ การศึกษา
ครับ
เรามีให้ทางด้านการเกษตรนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้
ครับเป็นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีได้ได้มาถามอาจารย์ด้วยนะครับเพราะบางคนก็
ครับ ครับ
ไม่สามารถจำแนกรายละเอียดของวิชาการ
ครับ
ที่จะแยกไปหน่วยไหนได้บ้างนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้เรียนรู้โดยการปฏิบัติ
ครับผม ครับ และถ้าสมมุติว่า
จริง
เกษตรกรผู้เลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์อยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ล่ะ
ครับ อ่า
มีมีคอร์สเรียนไหมครับ
อัน ตอนอันตอนนี้ที่วิไลเราก็มีฟาร์มครับฟาร์มโคเนื้อฟาร์มโคนมฟาร์มแพะฟาร์มสุกรฟาร์มไก่ไข่ไก่พื้นเมือง
อืม อืม
แล้วก็ฟาร์มกระบือเป็นงานฟาร์มเด่นของทางวิไล
ครับ
นะครับก็เปิดโอกาสให้เกษตรกรที่สนใจเข้าไปศึกษาได้ถ้าสนใจก็เข้าไปที่วิไลได้เลย
ครับอย่างปัจจุบันเนี่ยที่ผมไปถ่ายทำมาหลายที่เนาะเกี่ยวกับเรื่องควายเรื่องเลี้ยงสัตว์ต่างๆ
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็ ยังขาดความรู้ที่เขาถามอยู่ประจำก็คือ
ครับ อืม
การผสมพันธุ์
ครับ
อ่าผสมเทียม
ครับ
และก็ความรู้เรื่องโรคเรื่องยา
อ่าครับ
เนี่ยทางนี้มีแนะแนวไหมครับ
อันนี้การนี้ก็มีครับมี มีทั้งในรายวิชาที่สอนหรือมีทั้ง
อืม
ผู้ที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเราก็มี
อืมครับ
มีบริการ
นั่น
พวกนี้อยู่ครับอยู่ในวิไลเรา
ครับ บางทีเขาก็ไม่มั่นใจในการฉีดยาเองอะเนาะฟังกันมาบ้างอะไรบ้างนะนั่นเนี่ยถ้าถ้ามีแนวทางแบบนี้ก็
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับยังไงก็ลองติดต่ออาจารย์หรือที่ทางวิทยาลัย
ครับ ได้ได้เลยครับ ครับ
เกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีนะครับอยู่หนองแกเนี่ยนะ
ใช่ครับ วิไลหนองแกครับวิไลในพื้นที่ครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ